ยายเขาเห็นเนี่ย
นั่น อีกแล้ว
น้ำจะตัวนะเพื่อน
จะบุคคล
ทุกคนมากินข้าวกับก้อยไข่มดแดงจ้า
อีสาน
ทั้งแกง อันนี้ก้อยด้วยจ้าเด้อ
กินบ่ได้เอามา
บัว
นี่ก้อยไข่มดแดงจ้าพี่น้อง
หาอยู่มากินน้ำก็บ่มี
แกงผักหวาน
อยู่ทางน้ำมันติดนั่น
แกงผักหวาน
อันนี้หวานซื่อ
คนละคน
อันนี้หวาน อันนี้หลาน โอ้ย ดังมุ่มดังเมา
เอาจริง
ดังจมูกไปโดนอะไร เอาซดเข้าไป อร่อยไหม บอกท่านผู้ชมด้วยว่าอร่อยไหม
อร่อย
โอ้ย อร่อยครับ ว่างี้สิ
อร่อยครับ
เออ เก่งมากเลย ดูสิทุกคน
เดี๋ยวหนูเดิน ยายบอกให้หนูดูในวิดีโอ
นั่นแหละ เดี๋ยวยายจะให้หนูดู
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ถ้าจมูกแดง ต่อกำลังกินอะไรครับ
ก้อยไข่มดแดงมาเด้อจ้า อะไรเนาะ
แกงไข่มดแดง
สูสิส้นกันนะจู
มาพี่น้อง ยายเลาะ
เฮาก็บ่มีเนาะ
ตูกินได้ไปนี่
ยายเลาะกินก้อยไข่มดแดง
กินเลยจ้า กินเลย
วางกินว่าไหน
แซ่บ
ร่วมญาติเหลือสามคนเท่านี้ล่ะ
อันนี้ก้อยจ้า เขาบ่มานำ ก้อยไข่มดแดง
มาติดสงกรานต์
จ้ะ
ที่ตรงหน้า ทุกคน เย็นๆ นี่
โอ้ยจ้ะ แซ่บคัก
บู๊ย เสียงหลาย
แง่มาแล้ว
ให้หนู
แกงใส่ไข่มดแดง แกงใส่ไข่หมากผักหวานแล้วก็
ต่อยกมือเลย
ยังไม่เสร็จ
ก้อยจ้า ข้าวเต็มกองมาเด้อ ผู้ใดอยากกินนะแม่ยี่ทิพย์
ขอหันกล้องให้
มาเด้อจ้า
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนค่อยดูหน้ากล้อง
ไปแล้วค่ะ
โอ้ อร่อย อร่อยเลย